ปริศนาไข่มุกโบราณแห่งเกาะ Tsurumi คุณผู้ชมเห็นจุดที่ผมยืนแอคลีนอยู่ตรงนี้ไหมครับ ให้มาเริ่มต้นตรงจุดนี้นะ ทางขวานะครับจะมีกำแพงพังอยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ขนนกระเบิดบึ้มมันไปแล้วนะครับ ข้างในนะครับมันจะมีกล่องอยู่นะครับอันหนึ่งพอเราเก็บนะครับเราจะได้ไข่มุกโบราณเม็ดที่หนึ่งนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะมีอีกหนึ่งอันนะใช้ขนนกระเบิดมันเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามี สอง อันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับตามผมมาเลยนะครับ ผมจะใช้ speed คูณ สาม แล้วกันนะครับ เดี๋ยวงง จะเจอโคนไม้นะครับอาร์มสตองตั้งตระหง่านนะครับ แม้รอบด้านจะเป็นหินนะครับ ก็เสือกโตมาได้ไม่รู้ทำไม ให้เรานะครับปีนขึ้นไปเลยนะครับ ไข่มุกอันที่สามนะครับจะอยู่ในกล่องตรงนี้นะฮะ แต่ของผมมันไม่มีนะครับ เพราะว่าผมเก็บไปละ หลังจากนั้นนะครับเอาไข่มุกยัดใส่จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันยัดใส่ตรงไหนนะ แต่มันยัดได้เหมือนยัดต้าเลย จากนั้นมันจะมีเซไลโผล่ออกมาและหายไป ซึ่งพวกมันอยู่ไหนนั้น ผมได้ทำการไปเยี่ยวลดพื้นที่สร้างอาณาเขตไว้เรียบร้อย คำใบ้คืออยู่บนภูเขานะครับ